โอ้ต่อไปคิว โอ้ซับตัวใหญ่คนวัวกี่เหลือย สั่งแบกเลยจะพอเรากันนี่มา ถ้ากันนี้มาก็สั่งแบกโดยเฉพาะเลยครับเอากันนี้มาวิ่ง ฮัลโหลสวัสดีครับโยมกุ้งน้ำดิ้งครับ อาจารย์มาด้วยเลยล่ะเว้ยกันนี้ <laughs> ก็น่าจะโยบนโกกเลย เอ้หลักเรื่องอะ สั่งมาแบกโดยเฉพาะเลยครับ โอ้โห ราดไปเลยครับเพราะว่าลูกไม่ตึงไปกู ช่วงแรง แปดกันนู้นไปน้องกันนี้รัว แปดกัน ใส่ดาวกันนะกับเรากันนี้อาจารย์ต้องนับปุ้งเดี๋ยวกันนี้ กระเดินแกไม่นับเลยนะไม่นับปุ้งกี้เลยกระเดิน แกได้จำรวจ ช่องรัวเนี่ย แต่กันนี้แกนับปุ้ง บอกแกเลยมิน ว่าใส่ไปต่างไหนแหละใส่ถึงไหนแหละแกเลยมิน กันนี้กันเดี๋ยวอาจารย์ต้องนับปุ้งกี้ครับ207ยูโรวันตอนนี้ยูโรวันกับยูโรวัน ก็ ดาวินัย คนว่ากี่เลย อย่าตกกี่เลยอันนี้
จังจัง
มาแต่ยังอยู่
จังเขา
อ๋อ อาจารย์ดูเลยมั้ยเนาะ
อะ
จังไม่เกา
ไม่รู้แต่ว่าแต่ยังก็แต่ว่าเดี๋ยววัดโป๊มันยังวนได้เดี๋ยววัดที่อยู่ได้บางอย่างนั้น
อืม อ๋อ อ๋อ ไม่ปลื้อกันนี่ ดวนไปเลยกันนี่ตั้งแบกเลยอย่าบอก พอข้อรถมา แบกแต่ยังก้าวเรา ยังทุกวันครับแต่ยังแต่ว่า เล่กันหน่อย เฮ้ยเราไม่ต้อง
นี่วันนี้เรียกการเปิดเรียกดู ฮะ
ฮะ สเกอร์อยู่ในรถเดี๋ยวให้เดี๋ยว ได้
อ๋อแต่นี่ก็ดูใช่ไหม
มัน
กับเราเขาไม่ให้กับเรา
แล้วไม่บอกกันสติ๊กเกอร์เต็มเม็ดหรือขึ้นไปหลังอยู่บนรถ
ไม่เราประกอบเราแต่ที่บ้านใช่ไหม ไปทำให้แต่บนนั้นก็ตักกันเลย
เดี๋ยว แกไปนะ
เก็บด้วนเหรอว่านี่เรา
อืม เนื้อแกไปแล้วแกไม่ตามใคร นายรวย นายรวยก็ผิดร้านนั่น
จับรอยเลยครับ
ไม่รู้แก ผมก็ไม่เข้าใจชีวิตแกกัน
โอเคขึ้นไปถูกล็อกโอเค
เนี่ยบุ๋มรับบานเลยบุ๋มรับบานเลยนะวะ กันจ้องอกกัน จ้องอก ก็ผู้ใหญ่ยุดนั่น
อ๋อดีวะรู้ใช่ไหม
มัน
ไม่รู้เลยเดี๋ยวไปได้วันปลอบผมเบื่อ
น่ารับเลยมึงถ้าไม่เห็นข้าวมา
เออว่าพวกเขากันเลยว่าแต่จังเขา
ด้วยนะ
ไม่พวกโลกก็พวกโตก็ยังไงเออวิ่งมั่งแล้ว
เห็นนะว่าไม่ตู้ไม่ได้มากับเรา วิ่งปกติ มากเกินมาเนี่ย
ไอ้ก็มันไม่เกินนะแต่ว่าก็คือ เพื่อร้านคือใช่ไหม
ใช่ แต่กันเนียนแน่นอนแล้วตั้งมาแบกเลยอย่าบอก กันนี้ไป ตักเตาอันตักเตา
อ๋อตักกันนี่ตก
<laughs> ไปเลยบอกไปโกยกโป้งแกวิ่งแกบอกเลย ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวก็บอกดิกันนี่
มัน อันนี้ ตุกตาวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ต้องนับโป้งอันนี้
ไอ้ผมลังไงลัง
มันไม่รู้
อย่างเลยอย่านำต่อ
ยังนิดนึงไปแล้ว
รอยนั่นไปมาแล้ว ยาวอ่ะ ยาวนะ
ไหนว่าตัวอะไรไปรู้ว่าจะจังลอยเก้า เราอย่าไปต้นใจเราไม่ใช่ ไม่เกินแน่นแบบนี้ผมจะ100%ไม่เกินไม่เกิน เพราะเราไม่ได้จังที่เรารู้อย่างเดียวว่าไม่เกิน แต่ถ้าว่า ไหนว่าหน้าตู้เลยมึงนี่ไหนอาจารย์ยึด เสือช่างลอยเข้าสิ ผมว่าไหนว่าหน้าตู้เลย ฮะ ผมว่าไหนว่าหน้าตู้เลยอาจารย์
จ้าลูกมันนี่ฟิวได้หรอ
ได้เหรอ
ไม่ได้รถเร็ว
จะเร็ว
รถเร็วมาเบิ้ล
จะเร็วใครดับเรือผมไงกี่ตึงคิวแล้ว ผมไงตึงคิวแล้วนี่ ผมเคยได้ตักอยู่แล้ว
โอ้ลูกกันเลย
ไม่เปลือ
รถกันเร็วนะป้าบนรถกันเร็ว
เออไม่เปลือ เอ้ยเราจังเลยก้าแล้ว
รถกันเร็วป้าบน
เออ
ทำไมสาว เร็วเร็ว
แต่หนูพี่น้องนู้ ไปอยู่ทะเลใต้เลยเห็นไหม แล่น้องอียาเลย แล่น้องเฮ้ย นี่ได้หมดได้แล้ว อาจารย์บิดเป้หมดได้แล้ว ไปเลยไปอยู่ทะเลใต้ <laughs> โอ้ตรงเร่จังตัน โอ้ จอดเทียบกันเลย แรงกันกันนี่ คนขับจังตันรอบนี้มา FC รุ่นจักรราชเลยพี่รุ่นกินเดือนเลยพี่มารอบนี้ <laughs> โอ้ได้แบ็คได้แบ็ค ได้แบ็คได้แบ็ค <laughs> มารอบนี้โอ้ รุ่นนู้นเลยพี่กล้องจากนั้น กิน1 เดือนมาเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูหน้างานกันต่อครับพี่น้อง เมื่อวานได้ไป100 กว่าเที่ยว วัน100 กว่าเที่ยวครับ ไม่ถึง200 เที่ยว อุปสรรคมันมีหลายสิ่งครับมันก็ ต้องเดี๋ยวมันก็ทำได้ยากต่อวันครับเพราะว่า เดี๋ยวไปโก้กับเตี้ยเดี๋ยวตั้งก็ไม่ดีซึ่งกันในที่รอก็วิ่ง ทำความเร็วไม่ได้ แต่นี่ก็ต้องกลั้นซึ่ง ในเตก็ต่างก็บน ซิ่งก็ได้ในนั้นก็ไม่ว่าแต่เราในตาย ซึ่งเคยซิ่งได้ในนั้นก็ลุ่มปะนั้น <laughs> อุปสรรคมันมีหลายสิ่งครับมันก็ได้ยากคนวันต้องเลยเดียว วันนี้ได้การท่องเที่ยวเลยนี่ที่เบ็ดเลย ที่เบ็ดเลยครับวันนี้อย่างไรการท่องเที่ยวเลยอยู่ ที่ทำมาเปลือวันท่องเที่ยวไม่ยำลาย รถทำเวลาไม่ได้ แต่เหยียบลังเดินเดี๋ยวเฉยอย่างนี้ คือลังเดินไม่ได้ถึงจะโมงอ่ะ <laughs> ลังเดินบ่ได้เหยียบอิด แต่ก็ เหยียบก็เหยียบไม่ได้เลย ร่ามไกวแดงพี่น้องไกวมาตรงนี้ ระยะทางประมาณสักนะ ไม่รู้ว่า 6-7 โล8 โล 8 โลครับ8 โล 8 โล ไกวแดงร่ามไกวแดงครับ ร่ามไกวแดง8 โล ซึ่งมาติดไกวแดงอยู่แล้วไม่รู้ได้เหยียบหรือ เลย เหยียบนาน จันตรง เนี่ยจันตรงจากตรงนี้เลยว่าจากนี้นี่ไปนั้น มันเป็นรอยอยู่ ซึ่งไอ้ตานี้กันเลยว่าเนี่ย มันจะเป็นรอยอยู่ รอยว่าเตียวครับ เกือบ200 เตียวไปเลยพี่น้องเกือบ200ไป ต่อวันนะ เกือบได้200 เตียวไปที่ปลอวิ่ง รถสิบล้อ20 กว่าคัน รถสิบล้อ20 กว่าคัน รถแรงรถแรง <laughs> อะไรกันตรงนี้กันนู่นอะไรเดี๋ยวเขามาควักในบ้านตะเกียน ไอ้ตรงที่เดี๋ยวก็ไม่ได้ที่ ไอ้นั้นผมก็ไม่เคยจุนนี้น่าแต่ได้กันเพราะว่ามัน ไม่ใช่รถตะเกียนเรากับรถก็มาควัก แต่นู่นวันนั้นเนี่ยกับ น่าด้วยเลยแกครับอยู่ คนเนี่ยครับกันนั่นกันกันเนี้ย กันตรงนี้กันกวาน แต่นู่นแกขับกันนั้นเลย ถ้าเป็นรถเถ้าแก่ไม่พรือเลย หาคนขับมาได้เลย คนขับมันขับมาลุย ไม่ใช่ว่าไม่มีคนขับครับ บ่าย้อยแกถามมาในเพจว่าพันพรือนะ คนขับยาก หาคนขับไม่ได้ มันไม่ยาก คนขับไม่ได้ครับ บางทีผมก็ไม่อยากไอ้นั่นกันเลย แต่ก็จะหมายว่าโบ๋ขับมันยัง แต่ว่ามันไม่ใช่รถเถ้าแก่เราเอง รถก็บอกว่า ซึ่งพอเสร็จงานแบบนี้ เดี๋ยวไปเลย ไม่รู้ก็มาควัก จะควักเร็วควักแต่เลยไหม เพราะว่าพาเพื่อนมาทำงานแล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มาเอารถหลบ แล้วไม่ต้องควักอยู่ ซึ่งผมไม่กล้าชวนมาเลย ถ้าเป็นรถเถ้าแก่ไม่พรือเลยอย่างงี้พี่ ถ้าเป็นรถเถ้าแก่เราก็นั่นได้ ซึ่งอีกอย่างคนขับมันก็ อย่างว่าเลยนะ รถของเขามันก็ยากนิดกัน บางทีนั้นเราไม่ขัด บางคนมันก็มันไม่อยากขับรถของเขา แต่บางคนเดี๋ยวว่าเขาอีมาก็มี เขาอีมาขับก็มี แต่ว่าผมไม่ต้องรับปากว่างานอยู่พรือกันนะ ว่ารถมันอยู่พรือ เราก็ไม่ต้องรับปากว่าไม่รู้ว่าแบบไหนที่รถ ว่าเขาบางทีเขาอีขายอยู่พันพรือก็ยังไม่แน่ใจ เห็นเจ๊แหลงว่าไม่รู้ว่าเรื่องเบี้ยคนขับมัน ที่ให้ประณีจัดการ หรือว่าเขาจัดการเอง ถ้าเขาจัดการเอง ถ้าประนุก็จัดการเอง ผมก็ไม่รู้แบบไหนแล้วเลย ทีนี้ก็ไม่อยากพามาบ่เลย ไป คือกลัวว่าพาเพื่อนมาแล้วมันนี่ตกวากกันพี่น้อง ตกวาก นึกเข้าใจไหมครับว่าตกวาก คือว่ากลัวว่าเพื่อนออกจากนู่นมาแล้ว มาขับคันนี้ ซึ่งพอขับคันนี้เอาแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่แบบไหนที กลัวว่าเพื่อนนี่ตกงานนี่ ประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าปากใครมาบ่เลยเนาะ แต่เหมือนเพื่อนผมแต่มันนี่มาขับวันก่อนนั้น ไอ้นั่นมันว่ามันมาขับสัก 2-3 เดือนนะ พอได้นานแบบนี้นี่ แล้วก็มันหลบไปทำงานนู่นต่อ เพราะว่ามันทำน้ำยาง มันทำน้ำยาง ซึ่งวังนี้น้ำยางไม่มี ดูแลกัน น้ำยางไม่มี ก็ยึดแหลงกันยางกัน ซึ่งพอมียางก็มันก็หลบไปทำน้ำยางต่อ ไม่ใช่มาขับรถ แต่ว่าผมมาขับ เพราะว่าผมมาขับคันนี้พลางนะ นั่นก็ว่าไม่ขับรถแล้วนะ การอะไรผมก็มาถึงมันก็ขับไม่ได้ เกียร์ต้องรอรอบมั่งไรมั่ง มันขับยากกันตรงไหนดิ ถึงมาวิ่งงาน มันก็มันควรนะ มันก็ขับไม่ได้ มันก็ยอมรับถึงกันเลยว่ามันขับไม่ได้ ก็มันไม่เคยขับรถเขากันนะ ก็ในมันก็ไม่เอา ก็ เข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าหาคนขับไม่ได้ คนขับมันหาได้ครับ แต่ก็รอเบี้ยจะออกตรงเวลาเป๊ะๆ อ่านตามทุกวัน อ่านตามทุกวัน เบี้ยตรงเวลา แล้วว่าออกแล้ว 16 ผม ออกแล้ว โอ้ แล้ว คือออกตรงเบี้ย แต่ว่าผมไม่รู้แขวงกันนะ เพราะมันไม่ใช่รถของเรา ไม่ใช่รถเถ้าแก่เรา ซึ่งเราไม่รู้แบบไหน บางทีเจ้าของก็เปลี่ยนใจ และแบบนั้นมันก็เพื่อนมาทำงาน แต่ตกวากอยู่แล้ว ตกวากคือตกงานนะ นี่ก็เลยไม่รู้รับปากใคร โอเคนะ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ